สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้จะมาสรุปงานนะคะ เป็น Macbook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะคะ มาในอาการเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องจอลอกค่ะ เป็นคราบเต็มหน้าจอเลย แล้วก็มีอาการแบตเตอรี่บวม แล้วก็มีอาการลำโพงแตก ก็คือ อ่า ค่อนข้างจะ มีปัญหาหลายจุดนะคะ โอเค เอามาเรื่องของการ ตรวจเช็ค เนี่ยนะคะ ผิวของหน้าจอหลังจากการทำสปาจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากที่เขาจะลอกนะคะ ลอกแล้วก็เป็นคราบค่อนข้างจะแบบ มัวมัวหม่นหม่นเลยนะคะ หน้าจอ ตอนนี้หลังจากทำการสปาหน้าจอแล้วนะคะ ตัวคราบนั้นๆนะคะ ทั้งหมดก็หายไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทสให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆไปเลยดีกว่า โอเค ก็หาดำล้วนไม่เจอเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพหลังจากที่สปาจอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ คราบ ต่างๆที่หน้าจอ เหมือนแบบโดนกัดหรือโดนน้ำยาหรือฟิล์มมันลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีแล้ว ทีนี้เราไปเช็คเรื่องแบตเตอรี่กันนะคะ หลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ service แบตเตอรี่ตรงนี้ก็หายไปนะคะ แล้วก็ cycle count แบตเตอรี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งนะคะ หนึ่งรอบชาร์จ ก็เป็นแบตเตอรี่ของใหม่ของแท้นะคะ อาการต่อไปนะคะ เป็นเอ่อ เสียงลำโพงแตกนะคะ นี่นะคะ ดูทีละข้างกันเลยนะคะ โอเค สองข้างเสียงใสกลับมาเหมือนใหม่เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็มาสรุปงานกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเครื่อง Macbook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง สปาจอ เปลี่ยนแบตเตอรี่และเปลี่ยนลำโพงหนึ่งคู่ ยังไงก็ฝากร้าน Smile ไอ ที Service ทั้ง หก สาขาด้วยนะคะ อยากทราบว่ามีสาขาไหนบ้าง ลูกค้าลอง search เข้าเพจของ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะคะ ใครสะดวกใกล้กับสาขาไหนสามารถ walk in เข้าไปเลย ถ้าไม่สะดวกนะคะ สามารถทำส่งมาทางร้านนะคะ ให้ทางร้านซ่อมได้ก็ขอ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ทางร้านมาทางเพจ Smile ไอ ที ได้เลยค่ะ ฝากช่อง Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางของอ่าช่อง YouTube ด้วยค่ะ ชื่อว่า Smile ไอ ที Service เหมือนกัน ยังไงวันนี้นะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ